ขอบพระคุณขอขอบพระคุณนำแม่วิและแม่ที่ทีมงานทุกคนอยู่ที่ฟังไทยเนาะเออ นี่ก็ ขอขอหมกขอบใจหลายและประเทศลาวก็ดีอ่ามีอย่างไร
โดยนะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้สาวดวงก็หากนมาแต่สั่งไม้กับสาวหลายใหญ่เนาะแล้วก็ไปซื้อเบี้ยไม้เลยเบี้ยไม้พร้อมเนาะมีทั้งเบี้ยมะนาวเบี้ยใบมะกรูดหรือว่า ต้นขนุนเนาะต้นขนุนก็มีเนาะซื้อมาให้แม่อุบลในมื้อนี้ก็เป็นเงินทางแม่วิเพิ่นเนาะให้ซื้อมาให้เนาะ ได้บ่ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเมื่อสุขุสุขคนเนาะ บ่ว่าพังลาวพังไทยและต่างประเทศ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดวงสาวลาวนะพ่อแม่พี่น้องโดยมื้อนี้สาวดวงกะสีมา มอบเงินให้ลุงซูนเพิ่นเนาะก็เป็นเงินทางแม่วิเพิ่นฝากมาให้สาวดวงแล้วก็บ่าวจะมั่มสาวลายใหญ่เนาะก็เป็นจำนวนเงินอยู่ แปดล้านสามแสนกับสิบแปดพันเนาะพี่น้องเนาะสาวดวงก็ไปเอามือเช้านี่เนาะกับสาวลายใหญ่เนาะกะสีมาจ่าย
ค่าบันไดลุงศูนย์
ให้ลุงซูนค่ะ หัวคันได้เนาะค่ะเพิ่นตัดไม้เห็ดหัวคันได้แล้วก็ค่ะขนมน้องแคนเนาะแล้วก็ค่ะบลอดเพิ่นเผา เผาเครื่องนี่เนาะโดยเฮากะสิมาแจกเงินให้เพิ่นเนาะมื้อนี้เนาะโดย หลังจากที่เฮาแจกเงินให้เพิ่นแล้วเฮากะสิพากันไปซื้อไม้กับพากระจาดมาเฮ็ด ห้าวผนักเนาะพี่น้องเนาะ
เป็นระเบียง
โดย เฮ็ดระเบียงเนาะโดย
ระเบียงกับตีแบบตีเป็นแท่งมานี่
ระเบียงและตีแบบบ่ โอ้โดยโดยมื้อนี้เพิ่นก็ อันพากระจาดบ่พอนะคะก็สิไปซื้อพากระจาดมาใส่กันเลยนะพี่น้องเนาะโดยเดี๋ยวเราไปติดตามหับชมนกันเลยนะพ่อแม่พี่น้อง
สบายดีคุณตูน
เนี่ยสบายดี
โดยสบายดีอีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
โดย
มื้อนี้ก็ จะมาจ่ายเงินค่าบันไดลงศูนย์เนาะเพราะว่า
เจ้าเจ้า
อ่าค่าบันไดก็รวมแล้วนะ
หาไม่ร่วมร่วมร่วมเบิดอยู่ในอยู่ในนั่นแหละอยู่ในชุดบันได
รวมหมดเนาะ เออแมทเสร็จเลย สุดบันไดเลยเนาะทั้งตีนทั้ง
เออชุดบันไดน่ะ นั่นแหละ
ย่างขึ้นเลยว่ายังไงมันแล้วเลย
อ่า
เป็นจำนวนเท่าใดนะบ่าวจะมา
แมทเสร็จ เป็นจำนวนนั่น ทำบิดนะ หนึ่งล้านห้าแสนและแม่เพิ่นเพิ่มให้อีกสามแสนเป็นล้านแปด
โดย
แล้วก็ให้น้องแค้นแค้น
โดย
อันน่ะมาพี่ไว้ลูก
อันน่ะ
ให้น้องแค้นสองแสนเป็นสองล้านเนาะอาทิตย์เลย
ค่ะขนมเนาะ
ค่าขนมน้องแค้นเนาะ
น้องแคนโดย ได้
โดย อาทิตย์
ไม่กะเพิ่นสิตัดให้เนาะมาเฮ็ด
แม่นกับเพิ่นซอยไว้แล้วอยู่ในป่าพอแล้วจำนวนหนึ่งเนาะลุงศูนย์
หัวคันได โดย
โดยโดย
โอ้ยแล้วก็เฮามื้อนี้เฮาก็สิได้เพราะว่าไม้เพิ่นก็ไล่ไว้แล้วเนาะไม้ระเบียงทั้งบันได รวมทั้งหมด
โดย
รวมทั้งทั้งผ้ากระจาด
ก็ ทั้งผ้ากระจาดผ้ากระจาดสิบแผ่นแล้วก็
อืม
แม่
ไม้สี่แปดอีกสิบห้าโต้คือเม็ดเสร็จทั้งระเบียงนี่เนาะทั้งสีหน้ามันทั้งนี้
โดย โดย เอากันยังบริไลตัวเฮือนครัวกับห้องน้ำเนาะหรือผนัง
แม่นคือเอาตัวนี้ก่อนแต่
โดย
เอาตัวนี้ให้มาแล้ว
ตัวนี้กับบันไดหั่นให้มันแล้ว
โดย
แล้วจึงย้ายไปเฮือนครัว
แม่นมื้อนี้แต่งสีหนาแล้วบ่ลุงยังบ่แม่นสีหนาเนาะแอมพาได้เนาะ
แอมผาเออแอมผาอันนี้
อ่าอันนี้ยังกับ เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะกับ
โดย
แล้วแล้วนี่แล้วแล้วนี่พยายามเร่งให้
พยายามเร่งอยู่ อืมพยายามเร่งให้มันแล้วมื้อนี้แล้ว
นี่แล้วนะ
โดย
ก็เฮ็ดระเบียง
เออ
มื้อนี้ก็ทางบ่หลอกบ่ได้มาเนาะพี่น้องเพิ่นเป็นไข้เนาะเพิ่นบอกปานางเมื่อกี้นี้เนาะปานางมาเพิ่นบอกว่าเพิ่นบ่สบายเนาะเฮาก็สิเอาเงินไว้ให้เพิ่นอีกส่วนหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
เงินที่แม่เพิ่นฝากมาให้บ่หลอดเนาะจำนวนเงินอยู่ห้าแสนเฮาก็สิเอาไว้ให้ทางลุงหลอดเพิ่นเนาะมื้อนี้เฮาก็สิมา มอบเงินให้ไอ้มั่มแล้วก็ลุงซูนกับน้องแคนเพิ่นก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
โดย
เฮาสิมอบให้ลุงหลอดตำหลังเนาะโดย ก็เงินทางแม่เพิ่นฝากมาให้เนาะให้ไอ้มั่ม ซื้อซื้อเล็กไว้มั่ม
ซื้อเล็กเฮ็ดประตูเนาะ
โดย ก็ของไอ้มั่มเนาะ ว้าสะดวกเลยจับเงินดีใจเดี๋ยวนี้เดี๋ยวมือได้พี่เนาะ บ่เคยจับเงินหลายดินี่สามล้านกับห้าพันกีบเนาะอันนี้ค่ะเล็ก
ห้าพันแม่น ประตูตัวที่สองนี่เนาะ
โดยอันนี้ของลุงซูนเนาะ
จับเงินให้จนสั่น
โอ้ยสั่นมาดิ ของลุงซูนล้านหาเนาะเดี๋ยวมาเสียแน่นะเพิ่น
เอาให้เพิ่นเลยสองล้าน
ให้เพิ่นนำกันเลยบ่
เออแล้วเพิ่นก็จังปั้น
แม่น
บ่ญาติว่าน้องแค่เพิ่นก็จะจับเด้
แมน
เลย
เออให้พ่อจับ
น้องแค่ก็จับบ่
ให้พ่อจับแล้วก็แล้วเออยังดีใจแล้ว
พอจับไปกันแล้วอ่ะมอบไปเลย
โดยเนาะอันนี้พอดีเป็นสองล้านเลยเนาะลุง
อ่าขอบใจขอบใจ
โดยโดย
ซูนเนาะโดยกาอยากให้ทุกคนขอบบุญขอบคุณแม่วิแล้วก็แม่ซี่ทีมงานทุกคนอยู่ฝั่งไทยเนาะโดย
โดยเอาลุงซูนก่อน
อ่า ขอบพระคุณขอขอบพระคุณนำแม่วิและแม่ที่ทีมงานทุกคนอยู่ที่ฟังไทยเนาะเออ นี่ก็ ขอขอหมกขอบใจหลายและประเทศลาวก็ดีอ่ามีอย่างไรขอให้ อยู่ดีมีแห้ง เป็นต่อไปสุขภาพเข้มแข็งเด้อแม่วิเอ้ยเป็นต่อไป
โดย
อ่าอ่า
โดย บัตรมัมกะขอขอบบุญขอบคุณแม่วิแม่ซีและทีมงานฝั่งไทยเนาะทุกคนเนาะที่ได้มอบเงินจำนวนหนึ่งให้บัตรมัมเฮ็ดประตูตัวที่สองเนาะโดยก็ขอให้แม่วิแม่ซีและทีมงานฝั่งไทยทุกคนใกล้จะฮอดปีใหม่แล้วก็ขอให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะคิดสิ่งใดได้สิ่งนั้นสมความมุ่งมา่ปรารถนาทำมาค้าขายซื้อง่ายขายง่ายเนาะเหตุธุรกิจใดขอเจริญก้าวหน้าเป็นหมโพมไซ
เว้า
ให้ลูกให้หลานคือเก่าเนาะมันยืนทุกคนเด้อทาง
อ่า
แม่และแม่ซีทีมงานฝั่งไทยทุกคนเนาะสาธุ
โดย โดยมื้อนี้สะดวกก็ดีใจแทนทุกคนเนาะที่ได้เงิน <laughs> ไปกินขนมเนาะพี่น้องเนาะก็ซื้อน้ำซื้อน้ำเพิ่นอะไรเนาะเนี่ยได้เพิ่นอยากก็ซื้อกินเนาะพี่น้องเนาะโดยก็ขอบคุณขอบคุณแม่วิได้หลายเนาะที่ฝากเงินมาให้สะดวกแล้วก็บ่าวจะมั่งเป็นสะพานบุญให้ทุกคนเนาะขอให้แม่มีความสุขกายสบายใจเนาะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเนาะรวยแล้วก็ขอให้รวยยิ่งๆขึ้นไปเด้อแม่เด้
แล้วแม่ก็เงิน ส
อ่
อสาธุเนาะ
าธุ
า
โดยบัดนี้เงินจำนวนนี้เฮาก็สิเอาไปซื้อผ้ากัดจานแล้วก็ไว้ให้ลุงหลอดเพิ่นนำเนาะพี่น้องเนาะ
โดย อืม แม่
โดยซื้อผ้ากระจาดกับซื้อไม้สี่แปดเนาะเฮาก็สิไปซื้อเครื่องกันเลยเนาะกับสาวลายใหญ่มื้อนี้เนาะโดย โดยนะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้สาวดวงก็หากนมาแต่สั่งไม้กับสาหร่ายใหญ่เนาะแล้วก็ไปซื้อเบี้ยไม้เลยเบี้ยไม้พร้อมเนาะมีทั้งเบี้ยมะนาวเบี้ยใบมะกรูดหรือว่า ต้นขนุนเนาะต้นขนุนก็มีเนาะซื้อมาให้แม่อุบลในมื้อนี้ก็เป็นเงินทางแม่วิเพิ่นเนาะให้ซื้อมาให้เนาะ โดยมื้อนี้ก็มีหยังในบาจะมั่มในรายการ
มันก็มีอันพากระจาดเนาะสิบแผ่นกับแปดแสนกีบเนาะ
โดย
แล้วก็ไม้สี่แปดเนาะสิบห้าแผ่นแผ่นหนึ่งแปดสิบห้าพัน
โดย
กับ
สิบ
หนึ่งล้านสองแสนเจ็ดสิบห้าพันเนาะ รวมทั้งค่าส่งอีกแสนห้าพอดีเป็นหนึ่งล้านสี่แสน อ่าสองห้าพันกีบเนาะ
โดย
แล้วก็อีกอย่างนี้ หมักนาวเนาะเบี้ยหมักนาวต้นละ สี่สิบพันสองต้นกับแปดสิบ ใบมะกรูดต้นละสี่สิบพันเกินสองต้นกับแปดสิบ แล้วก็ต้นหมักมี่เรือต้นขนุนสองต้นเนาะ ต้นละหกสิบกับแสนเช้ารวมทั้งหมดก็ สองแสนแปดสิบพันเนาะโดย
โดย
ก็อยากให้อันทางป้าอุบลเนาะขอบบุญขอบคุณ
จะเนาะ
ทางแม่วิเนาะแม่ซีและทีมงานฝั่งไทยทุกคนเนาะที่ได้ซื้อเบี้ยไม้ซื้อฟ้ากระจาดแล้วก็ซื้อไม้สี่แปดให้เนาะ
โดย โดย
โดย
ขอขอบบุญขอบคุณแม่วิ ที่ซื้อไม้สี่แปดกับผ้ากระจาดกับอัน
เบี้ยไม้
เบี้ยไม้กับไม้มัดแล้วก็
มีไม้มัดพร้อมทางหลัง
แล้วก็ไม้มัดพร้อม
ขอให้
เล็กเล็กตะปูพร้อม
อยู่ดีมีแห้งเจ็บจะได้ไข่อย่ามีเด้อปีใหม่มาหอดแล้วขอให้มีแต่โชคแต่ลาภแต่นี้ต่อไปก็ได้ ให้เป็นห่มโพห่มไส้ให้ลูกให้หลานต่อไปอีกเด้อสาธุ
มามก็ดีใจนำครอบครัวป้าบนเนาะอ่าใกล้ความฝันก็ใกล้จะเป็นจริงแล้วเนาะเงินการบ้านสอง
โดย
มื้อนี้เฮาก็ได้ตอกระเบียง
ที่เพื่อนตัดไม้ลงแต่เทิงเหรอผิวเข้าตา
แม่นบ่เป็นหยังเนาะเดี๋ยวเฮาก็เร่งให้มันแล้วเนาะมื้อนี้ระเบียงมันแล้วก็ อ่าตีระเบียงมันอ้อมเมิดหลังจากมื้ออื่นแล้ว
มื้อมื้อนี้เฮ็ดระเบียงพร้อมบ่มื้อนี้
แม่นเฮ็ดระเบียงก่อนเฮาค่อยใส่ไม้
แต่งสีหน้า
อ่าไม้สีหน้ามันลง
แต่งสีหนามัน
โอ้
มา
โดยโดย
โดย
ไม้นี่ค่ะก็ซื้อมาเฮ็ดระเบียงหรือว่าเฮ็ดห้าวเนาะ
แม่นไม้มัดกับบ่พอเนาะวานนี่พอเฮาก็เลยใส่หลายเติบ
ซื้อซื้อมาเพิ่มอีกสามมัด
แล้วก็ซื้อแล้วก็ซื้อมาเพิ่มอีก
แม่นสามมัดตะปูพร้อม
โดย
ปูแปดหนึ่งโล
มาเพิ่มอีกสามหมัดแล้วก็ตะปูเป็ดหนึ่งโล
โดย โดย โดยบัดนี้เฮาก็สิไปเบิ่งลุงซูนเนาะว่าเพิ่นเฮ็ดหยังเนาะอยู่เทิงเนาะเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง
นี่จะก่อนนี่หาแลนธนากร
เห็นระเบียงเห็นระเบียงเนาะ
อ่า
วันนี้เฮา
เฮ้ย
เฮาอยากให้ลุงทูนแนะนำ เฮ็ดบันไดเนาะ
ดูดู
ได้ได้เฮ็ดเฮ็ดแบบเฮ็ดแบบใดก็
บันไดนี่มัน เพิ่นแนะนำมาเนาะพ่อแม่เพิ่นแนะนำมาแต่นั่นนะเพิ่นให้เฮ็ดอยู่จุดใจกลางของต่อต่อหน้านี่เนาะ
แล้วก็เสีย
ไปไสน่ะ ได้หลายอยู่บ่
จุดใจกลางนี่เลย
<laughs>
และลุงลุงซูนกะไปหาไม้แบบรุ่นดีๆเนาะมาเฮ็ดบันไดให้แม่อุบลเนาะ
โดยโดยแต่ว่ายังบ่ทันได้เฮ็ดบันไดนี่
ยัง
เออใส่
ทั้งใส่ระเบียงก่อน
ใส่พนักเออใส่ระเบียงและหอบก่อนจัง
แล้วเฮาก็สิแต่งสีหน้ามันกรอบแม่นบ่
แล้วเรียบร้อยก่อนแล้วก็ติดบอกติดบานเฮาจังค่อยเฮ็ดบันไดขึ้น
เออ
นะบันไดที่
แป้นเห็ดบันไดนี่หนาเท่าไรลุงศูนย์
อะไร
แป้นเฮ็ดบันได
แป้นเห็ดบันได
แป้นบันไดนี่หนาเศร้า
หนาเศร้าเนาะ
หนาเศร้าความหนาสี่เส้น
โอ้โดย
อืม
อ่า ความหนาสี่เส้นแล้วแม่มันหนาสิบห้าแข้งหา
โดย
หาคูณสิบห้า
โดยโดยโดย เพราะว่าการเป็นเป็นเซตเลยเนาะเบ็ดเซตเลยลุงศูนย์เห็นให้
โดยโดย
โอ้ตอนนี้ทางเพิ่นเจียนอันนี้ส่วนในแป้นเนาะลุงเนาะ
เออที่เฮ็ดเฮ็ดระเบียงเนี่ยแต่ว่า แอนผ้ากระจาดก็ยังยังบ่แล้วนะยังบ่เสร็จนะแต่ว่าเฮ็ดระเบียงไปนำนะเฮ็ดระเบียงออกก่อน
โดย โดย
แล้วจังคอยเก็บไปน้ำหลังตัวนั้น
โดย เราเห็นระเบียงก็งามได้บัดนี้
มันก็เฮ็ด เออ ก็เฮ็ดครั้งนี้เนาะพี่เนาะ
เฮ็ดทางนี้แล้วก็เฮ็ด ท่านขึ้นนี้ด้านหน้านี้
โดย
ได้แล้วนะ
มื้อนี้อากาศร้อนร้อนเนาะมื้อนี้
ฮ้อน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 
<laughs> ตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่สองโมงเนาะ
ตะปูนะ โอเค ตอกก่อนก็ได้ ปูใส่ก่อน
อันนี้ก็ไม้เขาซื้อมาเนาะเพิ่นมาส่งเนาะสะดวงกับสาหร่ายใหญ่กะ ยังไปซื้อเบี้ยไม้อยู่เนาะเพิ่นมาส่งก่อน มีผ้ากระจาดสิบแผ่นเนาะพี่น้องเนาะไม้หมัดสามหมัด มีเหล็กตะปูพร้อมเนาะโลหนึ่ง
อ่าขอจิกก็จิกนี่เด้อ ได้บ่ได้
เอาออกแล้วมือน่ะ
เอาตะปูหา
ผู้น้อยผู้หา
ยังไม่ได้ออกบ่มือค่ะ
ผู้หาโอ้ตอกไม้เข่าก้อนนี่เด้อแกนเด้อมันหลมเด้อ ตอกไม้เข่าแล้วจิกจิกตีนมันอยู่
เอาเอา
เฮ็ดอะไรเฮ็ดอะไร เฮ็ดอะไร มันเฮ็ดอะไร
มันยังมันเห็ดยัง ไห้วะ
อันโนอันโนอ่ะอันโนไข่บ่เมื่อวานนี่
ใส่ชะโลมเนี่ย
ใส่สโลมบ่
ซักยา ไม่ได้บ่ฮู้
ได้ยิน
เอาอันนั้นแค่
ได้ยินเนี่ยแม่คอยว่า
ผู้ห่างแค่นั้นน่ะมันล่มบ่
เจ้าสิเมื่อเซโน วานนี่โนไข่ว่าใส่สโลมบ่
ตีตีตัวนั้นขึ้นมึงหัวแค่ ตีไม้ตัวนั้นขึ้น
เมื่อไรยันเพิ่นให้
เออเออ
โอ้
เออตีขึ้นไปใส่เอาไม้ห้องไม้ห้องตรงคุณเออ
เออไม่เอาไม่ห้องนี่
เพิ่นไข่แห้งอยู่บ่
เอาไม้จิ้มแล้ว เออ
มันถึงตะปู
ทำดีก่อน อันนั้น
ได้บ่
ยังยังใส่สโลปนั่นแน่หลอกมือเพิ่นอยู่
เห็นพี่ขึ้น
มืออื่นพู้นแหละยัง
สองขางเลย
ยังบ่เซาขายซ้
อืม
เออตกเป็นสาม
ำสิเมื่อจอบผัดยันไถมานำ อยู่น้ำยาไปแน่เราพาอยู่ในเฮือน
แล้วเมื่อมันก็เล่นมานะ
มาแล้ว
ตอนมันโลบมัน
ยังบ่นะซ้ำมืออื่นพูได้ถอดนะ มื้อแรกเนี่ยก็ไปซักอีกมื้อเช้าก็ไปซักอีก
จักแม็กนี่ระเบียงนี่ อันห้าวมันนี่นะแต่ลุ่ม
ความสูงนี่บ่
แม่น
ความสูงห้าสิบเซน
ห้าสิบเซน
ห้าสิบเซนเนาะ ก็พอดีงามเนาะ บ่สูงเกินไปแล้วก็บ่ต่ำเกินไป
คันมันสูงคันมันสูงเกินหลายมันก็บ่บ่งาม
แม่นเอาพอดีงามเลย มีซอแต้มอีกเนาะไม่เพิ่น <laughs>
บ่ขีดบ่ได้ได้นะลุงจุนเนาะ
แม่นบ่
บ่ขีดบ่ฮู้จัก
บ่ขีดบ่ขีดมันมันบ่บ่เที่ยงได้มันของเฮาจับสากเด้
แม่น
โอ้
มันเที่ยงน้ำสากนี้
ถ้าหาบ่ขีดมันก็สิเป็นต่ำเป็นสูงเนาะ
เออ มันก็เจออีก เฮาปาดมันเที่ยง
ระวังหัวกันได้อันไม้รุดเด้อเบื้องนี้ส่วนมันสิรุดเลย
สิบเซนแต่ว่ายังบ่ทันฮู้ว่า
ได้แล้วบ่ต้องแล้ว
สิใส่ระระยะห่างเท่าใด
โอ้โดยโดย
เพราะว่าอ้ายสิแล้วกับลงทุนที่ไหลใส่ไม้เลย
โดย
เพราะว่าไม้มันก็มีจำกัดคันใส่หลายก็ย้านมัน เอ่อ
แม่น
ใส่แบบพอดีงาม ดูแลพวกไม้
เอาเอาใส่สำวักอันนี้เลยบ่แม่นบ่วักตัวเจ้าอันนี้นี่ นี่นะวักไม้ทั้งหลุมนี่
ไม่มากนี่บ่
แม่น ก็งามอยู่ได้อเหรอวะ
เบิ่งก่อน
ดวง
เบิ่งก่อนเนาะว่าลุงเพิ่นสิใส่แบบใดเนาะ
มันก็เป็นคือกันเนาะ อะไร
แค่ตอก
มันก็สั่นๆเส้นๆนะพี่ดวง ขอโทษขออภัยนำหลายๆ
อันนี้เพิ่นก็
แล้วเบิ่งต้นโน้น
ยังตกแต่งบ่แล้วเนาะยังใส่ขอบบ่แล้วเนาะเพิ่นอันนี้ระเบียงก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ใส่ห้าวระเบียงก่อนแล้วเพิ่นตกแต่งอีกตำหลังเนาะเพิ่น
ได้บ่หัน เป็นเด็กเขียน
ทางนี้ก็ยังบ่แล้วเนาะยังบ่แล้วเนาะ
เออนะเฮ้ยไม่อยู่หันลุง อยู่ลุง นี่ไม่ไม่ใหญ่บ่น่ะ
ไม่ยัง ได้อยู่
ได้
บ่ล้มบ่แค้นไหมอันนี้ มันสั่นโพดบ่
เอาขึ้นแล้ว
ตัวนี้ได้ตัวนี้กองนี่ได้
มันมีมาใหญ่
ติดเนาะไม่ได้ไป
เบิ่งหานั่นน่ะ อันนั้น
มันคันได้ก้อนนี้แหละได้
นี่ลำจำ
เออ
อันนี้ก็เป็นด้านในเนาะ
ยายยาย มาเก็บเลยนี่เรื่อง
ดวงอยู่เทิงพี่
เออ
ดวงอยู่เทิง
นายมามาเก็บเลย นี่นะนี่เก็บใบนี่
ก็คือว่าบ่ได้ส่วนที่ก็เก็บมา
เออมันได้อยู่ นี่มันก็ไปเตะ
ยังตกแต่งเนาะเพิ่นก็ใส่ผ้ากระจาดยังบ่แล้วเนาะ เบื้องนี้เพิ่นก็ฮักก็ใส่มื้อเช้านี่เนาะ ยังทวนมันเนาะทวนมันยังสิใส่อยู่ อันนี้ก็แล้วเพิ่นก็ผ้ากระจาดใส่อีกเนาะแล้วก็เก็บงานเนาะตีขอบผ้ากระจาด มื้อนี้ตอกห้าวมันก่อนบ่ลุงศูนย์
เออ
แล้วมื้อต่อไปจังอันน่ะบ่
มือต่อไปจัง
ใส่ผ้ากระจาดแล้วเก็บงานบ่
เจ
โอ้
อนุชิต เครื่องเครื่อง เออ ขนส่งด่วน
ตอนนี้เพิ่นก็สิตอก ห้าวระเบียงก่อนเนาะตอกไว้มื้อแรกเพิ่นก็ สิอันน่ะตำลังเนาะ ตอกห้าวไว้ก่อนแล้วเพิ่นก็ สิใส่อันนี้ตำไม้ตำลังเนาะลุงศูนย์ถ้าเฮาอันอันนี้สีหนามันแล้วเนาะ แต่งสีหนามาแล้วเพิ่นก็สิเอาไม้มาใส่แบบนี้นะพี่น้องเนาะอันนี้เพิ่นตอกแทกเบิ่งก่อนเนาะ ว่า
สาขา สาขา
ปะต้นนี่ได้จะเอาลงเอาลงสำได้ตัวนี้
สาขาละสิบสอง
จังหวะแล้วแทกอีกนี่ประมาณนี้ว่าหาสิบนี่แหละ
จักเส้น หาสิบสำได้หาสิบ
ก็คือนี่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 
ก็คือลงนี้
ก็คือลงมาประมาณนี้แหละประมาณห้าสิบ
มันสิบ่อนาโพดบ่
นี่เอาไปอย่างนี้ ประมาณนี้นะนี่ หรือว่าที่ตำโพดบอก
มันสิต่ำโพดบ่จักหรือว่ายับขึ้นอีกบ่
ตำโพดเข้าสี่สิบ ประมาณสี่สิบประมาณ
ซ้ำนี่ก็งามเลย
เออประมาณนี้เนาะ
แม่น
นี้แล้ว
คันเอาลงต่ำโพดมันก็สิมืดได้เนาะ
ประมาณสี่สิบ
อ้าวลูกน้องไปใส่แล้วผู้หนึ่ง <laughs> คือบ่เห็นน้องแคนแล้วผู้
ขาย
สงสัยมาแต่เก็บดักแด้อยู่ ทางปานางกับปาแต่งเพิ่นเก็บดักแด้เนาะเห็นแต่กุ๊กเพิ่นใส่พุ่นนะ เพิ่นก็เฮ็ดห้องน้ำแล้วแล้วปานางก็เนาะโบกก็แล้วเลย
อย่าเอาเบิดเด้อของเฮาเด้อดักแด้เด้อ
ว่านี่สะดวงกับสาวลายใหญ่ไปเก็บก็ได้หลายเติบเนาะได้สองถ้วย
ก็ว่าสิไปเก็บนี่
มื้อนี้ว่าสิไปเก็บแต่ว่า
ยังบ่ ไม่หลายทางก็เลยบ่ได้ไปเก็บ
<laughs> ลอดลอดเอาก่อนเด้อถ้าเฮ็ดหัวกันได้แล้วจังขึ้นหัวกันได้งาม <laughs> โอ้ย
จงเนี่ยนะเก็บเด้อ
<laughs>
โอ้ยแดดละวินหัวเด้
ขาบ่จะม่ำเพิ่นสั่นเนาะ แค่เอ้ยว่าจะมาเลื่อยดูล่ะ
คนขาดวิตามิน
อันทางสาวลายใหญ่ก็บ่ซื้อวิตามินให้เรากินนี่
ขนาดอยู่พื้นนี่เราก็ยังย่านตก
<laughs> เฮาก้มลงไปนะเฮาก็ย่านคือกันได้เฮา เปลี่ยนหน้าอีกนี่ล่ะ
คนขาดวิตามินงอ
<laughs> โดยโดย โดยตอนนี้เฮาก็ใส่ผนักแล้วแล้วข้างหนึ่งเนาะ ยังอีก สามสามเบื้องนะพี่น้องเนาะ โดย ถ้าเพิ่นใส่ไม้หมดนี่เนาะใส่ลูกมันนะคือสีงามกว่านี้เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ยังบ่แล้วเนาะ โดย ถ้าแล้วนี่ งามเลยพี่น้อง สร้างเฮากับสีมือดีเนาะ โดย วันนี้สะดวกกับสีจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณแม่วิแม่ซี่ทีมงานทุกคนอยู่ฝั่งไทยเนาะที่ผากเงินมาให้ ทางลุงศูนย์บาจำม่ำบ่าวหลอดเนาะแล้วก็ให้สะดวงซื้อเครื่องซื้อของเนาะซื้อไม้ผ้ากระจาดเนาะก็มีไม้ทางผ้ากระจาดแล้วก็เบี้ยไม้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะขอให้แม่มีความสุขกายสบายใจ ปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นเนาะทำธุรกิจหยังก็ขอให้ราบรื่นเนาะบ่ให้คองบ่ให้ค่าเนาะอยู่เป็นโฮมโพโฮมไซให้ลูกให้หลานตลอดไปเนาะโดย ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดสั่นกระดิ่งเบิ่งโฆษณาให้สาวดวงน้ำเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวดวงให้คลิปต่อๆไปเนาะโดย แบบนี้สาวดวงก็สิจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี สาวดวงก็ดีใจแทนทุกคนเนาะที่ได้เงินในมื้อนี้เนาะ โดย ก็ขอบคุณแม่หลายๆที่ฝากเงินมาให้พวกลุงลุงอ้ายๆเนาะโดยดีใจแทนทุกคนเนาะที่ได้เงินโดย